ใครติดเรื่องนี้อยู่บ้างคะ อย่างแรกเลยนะคะที่นะคะหลายๆคนไม่ลุกออกมาทำในสิ่งที่เราคิดว่า อยากทำนะ แต่ อยากทำนะ เดี๋ยวนะคะใครเป็นแบบนี้อยู่บ้างนะคะ แล้วก็ติดปัญหายอดฮิตนะคะ ในเรื่องที่ Jin จะเอามาคุยวันนี้นะคะ มาปลดล็อกช่วยกันค่ะนะคะ ที่บอกได้นะคะ แล้วก็มาช่วยทุกคนได้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็เคยติดและก็ปลดล็อกผ่านมาได้นั่นเองนะคะ แต่นะคะวันนี้นะคะเรานะคะจะ คุยกันสั้นๆนะคะ กับปัญหาอย่างแรกเลยคือ อยากทำนะ แต่นะคะไม่มีเวลานะ ใครนะคะมีความรู้สึกว่าโอ้ชีวิตนี้ยุ่งจังเลยอ่ะชีวิตนี้แบบจัดสรรเวลาจะกินข้าวนะ จะแบบ ใช้เวลาเป็นของตัวเองแทบจะไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเวลาอยากทำนะแต่ไม่มีเวลานะคะ ซึ่ง Jin จะบอกเลยว่า จริงๆแล้วนะคะไอ้คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยที่อยากจะปลดล็อกให้นะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่า เราทุกคนนะคะ มีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมง นะคะ แต่นะคะใน 24 ชั่วโมงนี้ต่างหากที่แต่ละคนเอาไปสร้างชีวิต เอาไปใช้ชีวิต เอาไปสร้างความสำเร็จที่แตกต่างกัน นะคะ เห็นด้วยไหมคะ จริงไม่จริงคะ แต่นั่นแหละค่ะ มันก็ไม่มีเวลาไงคะเนาะเนี่ยเราทำงานประจำอยู่ และหน้าที่สำคัญก็คือนะคะไม่ได้อยู่บ้านแบบ Jin นะคะ ยังไม่ได้เป็นฟรีแลนซ์นะคะ ยังไม่ได้ทำธุรกิจออนไลน์เต็มตัว ยังมีแบบงานประจำยังมีธุรกิจ ก็นั่นแหละ <laughs> นะคะ มันก็มีเวลาอยู่เท่านี้แหละนะ 24 ชั่วโมงค่ะนะคะคำว่าไม่มีเวลาเนี่ยค่ะเราจะ พูดกับสิ่งที่เราไม่ให้ค่าและความสำคัญมากกว่า ฉะนั้นแล้ววันนี้ จะรอให้มีเวลาไม่มีทางได้ทำค่ะ มีแต่จัดสรรเวลาเพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ให้นะคะ พรุ่งนี้นะเดือนหน้า 3 ปีข้างหน้า 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า ได้เวลาหรือว่าได้ในสิ่งที่เราปรารถนามากกว่าค่ะ นะคะ โอเคไหมนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าบอกว่าอยากทำนะ แต่ไม่มีเวลา ก็ต้องย้อนกลับไปว่า จะทำจริงๆหรือเปล่า ถ้าจะทำจัดสรรเวลาค่ะเพราะในวันที่เริ่มต้น เราไม่สามารถที่จะเลือกบางสิ่งบางอย่างให้มันลงตัวเป๊ะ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 ได้แต่ถ้าเรารอให้ทุกอย่างลงตัวแล้วมันไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วอะค่ะ โอเคไหมคะ นะคะไปต่อค่ะ นะคะไปต่อหลายคนบอกว่าอยากทำออนไลน์อยากออกมาไลฟ์สดอยากออกมาทำธุรกิจส่วนตัวอยากทำสิ่งที่ไม่เคยทำเพราะอยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้เพราะไอ้ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ให้ยังไม่ได้ แต่ไม่เก่ง พูดไม่เป็น นะคะ ไม่เก่งกับพูดไม่เป็นอันนี้ได้ยินบ่อยมากนะคะจริงๆแล้วไอ้ไม่เก่งกับพูดไม่เป็นรวมๆให้ก่อนนะขยำรวมยังไม่แยกออกนะคะ แค่ไม่มั่นใจ คุณแค่ไม่มั่นใจค่ะ ฉะนั้นจะทำให้มั่นใจคลี่สองประเด็นนี้ออกก่อนอันที่หนึ่งไม่เก่ง อยากเก่งเรื่องอะไรนะคะพาตัวเองค่ะไปอยู่ใกล้คนที่เก่งเรื่องนั้นนี่คือทางลัดค่ะ อยากเก่งเรื่องอะไรพาตัวเองไปอยู่ใกล้คนที่เก่งเรื่องนั้น นะคะเอาง่ายๆสั้นๆก่อนนะลองทำหรือยัง นะคะลองทำสิ่งนี้ดูค่ะนะคะ และนะคะ ไม่เก่งพูดไม่เป็นนะไม่เก่งบอกแล้วนะพาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆคนที่เก่งเรื่องนั้นคนที่ทำเรื่องนั้นนะคะหรือว่าบอกว่าเป็นไอดอลเราก็ได้นะคะในเรื่องที่เราอยากจะเก่ง โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ พูดไม่เป็น ไอ้พูดไม่เป็นเนี่ยนะคะขอแย้งเลยขอแย้งก่อนแย้งแย้งแย้งนะคะ cancel ออกไป cancel ออกไป พูดไม่เป็นเนี่ยนะคะ เป็นไปไม่ได้และไม่มีอยู่จริงค่ะบอกตัวเองเลยนะคะ เราพูดเป็น ที่เรายังไม่ยอมออกมาพูดที่เรายังไม่ยอมออกมาทำนะคะเพราะเรายังไม่รู้ว่าเราชอบพูดเรื่องอะไรและเราขาดความมั่นใจนิดหน่อยอะค่ะว่าเรื่องที่เราชอบพูดเรื่องที่เราพูดเป็นเนี่ยนะคะคนอื่นเขาจะฟังหรือเปล่าคนอื่นจะชอบไหม เรายังกังวลเรื่องแค่นี้ว่าคนอื่นจะชอบไหมจะถูกใจคนอื่นหรือเปล่าเรากังวลสิ่งที่เราจะพูดออกไปเนี่ย ว่ามันจะถูกใจถูกจริตหรือว่าคนฟังจะชอบหรือเปล่ามากกว่าค่ะ แต่จริงๆแล้วเราพูดเป็น เราพูดเป็นค่ะคนที่พูดไม่เป็นคือคนที่พูดไม่ได้นั่นก็คือคนใบ้เท่านั้นแต่เรามีพรสวรรค์ที่นะคะ พ่อแม่ที่เราได้มาตั้งแต่เกิดละตั้งแต่จักรวาลให้มาละเกิดมาร้องอูแว่นะคะพูดได้เราพูดเป็นค่ะ แต่เวลาที่เราจะออกมาพูดเนี่ยเราขาดความมั่นใจเพราะเรากลัวคนนั้นจะไม่ชอบเราคนนี้จะไม่รักในสิ่งที่เราทำมากกว่า ฉะนั้นแล้วอันนี้มันฝึกได้ค่ะเริ่มจากสิ่งที่เราพูดได้ชอบพูดนะคะแล้วก็อยากเล่าแล้วเล่าเรื่องนี้นะคะมันจะเป็นประโยชน์กับคนฟังนะคะนั่นก็คือเอาสิ่งที่เรามีประสบการณ์เอาเรื่องที่เราทำอยู่แล้วงานก็ได้นะคะหรือปัญหาในชีวิตที่เราเคยผ่านมาเอาออกมาแชร์แบ่งปันค่ะเหมือนจินวันนี้นะคะเรื่องแรกไม่มีเวลาจินก็ติดแต่จินปลดล็อกได้ว่ามันจัดสรรเวลาได้เมื่อก่อนก็ทำงานประจำนะคะแต่จัดสรรเวลาเพื่อที่จะฝึกทักษะการทำออนไลน์เพื่อที่จะนะคะฝึกทักษะการหาเงินมาแทนที่รายได้ประจำจนกระทั่งทำได้มั่นใจ นะคะกลายเป็นเราก็ได้เวลากลับมาด้วยการเป็นเจ้าของเวลาทำธุรกิจส่วนตัวอยู่บนออนไลน์เป็นฟรีแลนซ์ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครแล้วอย่างเงี้ยค่ะ นะฉะนั้นมันเริ่มที่เอาปัญหาของเราแล้วสิ่งที่เราผ่านมาได้มาคุยให้ฟังก็ได้ นะคะ แค่อาจจะต้อง จัดเรียบเรียงข้อความที่เราจะพูดนิดนึงในหัวเพราะบางทีเราก็คิดหลายเรื่องเนาะมันก็เยอะแยะไปหมดเลยเรื่องราวของเรามันไม่ได้เพิ่งผ่านมาเมื่อวานหรือเพิ่งเริ่มขึ้นแค่วันนี้แต่เราผ่านมาเป็นแบบ 30-40 ปีอะค่ะตกผลึกมาเยอะแยะมากมายผ่านทั้งเรื่องร้ายเรื่องดีมาบางทีเวลาที่เราจะออกมาเล่ามันก็เยอะไปหมดใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งอย่าง ที่เรารู้สึกว่าที่เราไม่รู้จะพูดอะไรหรือพูดไม่เป็นเนี่ยเพราะมันเยอะไปหมดเลย ร้อยเรียงมาค่ะเอาสั้นๆค่ะเหมือนวันนี้จริงๆปัญหามีเยอะกว่านี้นะคะเรื่องที่ติดมีเยอะกว่านี้นะคะแต่เอาสั้นๆค่ะเอายอดฮิตเลยไม่มีเวลา ไม่กล้าออกมาเพราะไม่เก่งพูดไม่เป็นเนี่ยนะคะ ลองร้อยเรียงออกมาค่ะจดเป็นโน้ตก็ได้หัวข้อที่เราจะพูดอย่างวันนี้ค่ะก่อนที่จะพูดนะคะ จินก็เอาร้อยเรียงมาฉันจะพูดเรื่อง3ปัญหานี้แหละปัญหายอดฮิตและเป็นปัญหาที่เราผ่านมาได้แล้วด้วยแล้วหลายคนก็ติดอยู่มาเล่าอย่างเงี้ยค่ะอันแรกไม่มีเวลาเราผ่านมาได้ยังไงเราคิดแบบไหน อันที่สองคือพูดไม่เป็นเราไม่เก่งเราไม่มั่นใจเราทำยังไงเราผ่านมาได้ยังไงเราคิดแบบไหนนะคะเนี่ยค่ะคือสิ่งที่เราเอาออกมานะคะเขียนออกมาร้อยเรียงออกมานะคะแล้วเราก็เอาออกมาพูดในเรื่องที่เราเป็นเรานี่แหละค่ะแบบที่เราเป็น นะคะ นะคะนี่เลยเนาะฉะนั้นแล้ว ไม่เก่งไม่เป็นพูดไม่ได้ทำซ้ำๆค่ะ ทำซ้ำๆค่ะถ้าไลฟ์สดอายไม่มีคนพูดอ่ะนี่แก้ปัญหาให้ดูแล้วนะคะไม่ได้อายนะคะแต่ว่าทำให้ดูว่าวันนี้ถ้าไลฟ์สดแล้วเขินซึ่งจริงๆไลฟ์สดมันง่ายมากตรงที่เราไม่ต้องมาตัดมาต่อไม่รอ save อะไรลงเครื่องนะคะแล้วเราก็พูดไปเลย real ๆแต่คือทำให้เห็นค่ะว่าเนี่ยจึงอัดเป็นวิดีโอนะคะอัดเป็นวิดีโอค่ะแล้วก็ค่อยอัพขึ้นมาไม่ต้องพูดกับใครพูดกับคนเดียวที่กล้องพูดผิดพูดใหม่ <laughs> แบบนี้ก็ได้นะคะถ้าเราจะเขินว่าอายจังเลยถ้าเราพูดแบบเรื่องที่เราพูดไม่ได้รับการสนใจเพื่อนไม่มากดไลค์เพื่อนไม่มากดคอมเมนต์เพื่อนไม่มีปฏิสัมพันธ์หรือมีคนดูแค่คนเดียวก็คืออีกหนึ่งเครื่องของเรานั่นเองเนี้ยค่ะเราก็เนี่ยตัดปัญหาเลย อัดเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็อัพขึ้นมาบนหน้าช่องของเรานะคะมันก็เป็นประโยชน์โอเคไหมคะทำบ่อยๆค่ะ ปัญหาที่3นะคะอยากทำนะแต่นะคะคนข้างๆอ่ะ สามีเอ่ยหรือคนที่เขารักเราห่วงเราอะค่ะหรือเพื่อนเรานะคะ ไม่เห็นด้วย ไอ้คนอื่นเนี่ยไม่เห็นด้วยเราก็ยังมีความรู้สึกว่าวางได้เร็วนะคะแต่คนข้างๆเนี่ย โดยเฉพาะคนใกล้ตัวจินเนี่ยค่ะตอนเริ่มทำใหม่ๆนะคะแฟนไม่เห็นด้วย นะคะทำงานพยาบาลก็ดีอยู่แล้ว นะคะมีรายได้2คนผัวเมียก็ดีอยู่แล้วหนี้สินที่เกิดขึ้นก็ค่อยๆหาค่อยๆกินค่อยๆเก็บแล้วก็ค่อยๆจ่ายก็ได้ ไม่ต้องออกมาทำแบบนี้นะคะไม่ต้องมาแบบ มันไม่มั่นคง มันอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่โชคดีอยู่อย่างหนึ่งค่ะจินนะคะกับแฟนเนี่ยนะคะพี่ปัดเองเราจะมีพื้นที่ทับซ้อนกันเป็นบางส่วนแล้วเราจะเหลือพื้นที่ให้อิสระความคิดของตัวเองอะค่ะของกันและกันค่ะอีกบางส่วนฉันจึงก็ใช้พื้นที่ส่วนที่เหลือของจินนะคะแสดงศักยภาพให้เขาเห็นว่าจินทำได้3 เดือนแรกนะคะสามีไม่คุยด้วยเลยไม่ support อะไรทั้งนั้นนอกจากการเงียบและไม่ เขาเรียกว่าไม่สนับสนุนแต่ก็ไม่ต่อต้าน นะคะ3 เดือนนั้นเป็น3 เดือนที่จินต้องแสดงศักยภาพด้วยการ เคารพตัวเองนะคะเคารพตัวเองเคารพการตัดสินใจตัวเองในการลงมือทำเพื่อพิชิตเป้าหมายเล็กๆของตัวเองค่ะให้เกิดเป็นร่องความสำเร็จของตัวเองขึ้นมานะคะสิ่งนี้กำลังบอกอะไร กำลังบอกว่าวันนี้นะคะ เราต้องยอมรับก่อน ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับเราจริง แต่ไม่ได้เอามาเป็นสิ่งที่มันบั่นทอนกำลังใจตัวเองนะคะ แต่ให้เรารู้ต่อไปเลยว่า วันนี้เรา มีศักยภาพและ นะคะเคารพตัวเองมากพอที่จะสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา เพื่อเป็นร่องความสำเร็จให้กับตัวเอง นะคะ ย้อนกลับไปที่ข้อ 2 เราอยากเก่งอยากสำเร็จแบบไหนให้เราเข้าใกล้คนที่เขาสำเร็จคนที่เก่งเรื่องนั้น ฟังวิธีคิดเขาดูวิธีทำเขาและเราก็โฟกัสที่เป้าหมายเราและลงมือทำค่ะ ฉะนั้นวันนั้นนะคะแต่จริงก็ไม่ได้ต่อต้านเขาเหมือนกันนะคะ สามีไม่ใช่ไอดอลในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ แต่เขาเป็นคน support เขาเป็นกำลังใจเขาเป็นกองหนุนแหละนะคะตอนนี้คือเขาเป็นทุกอย่างเป็นแอดมินให้นะคะแต่ว่าวันนั้นน่ะ เขาอาจจะเป็นห่วงเรามากนะคะคนที่รักเราเขาจะห่วงเรามากห่วงว่าเราจะผิดหวังเสียใจล้มเหลว นะคะ หรือจะเหนื่อยจนเกินไป นั่นคือสิ่งที่เขาเจตนาของเขา เขาก็เลยแสดงออกมาด้วยการปฏิเสธและไม่เห็นด้วย พ่อแม่ของเราก็มีผลค่ะมีส่วนค่ะจากความรักนี่แหละ นะคะเหมือนกันกับเวลาที่เรารักใครห่วงใครเราจะไปเตือนเขาเราจะไปบอกเขาแต่บางทีต้องยอมรับนะคะ เราต้องเคารพนะคะตัวตนของคนตรงหน้าแล้วเราก็ต้องเชื่อว่าคนตรงหน้าเขาต้องเคารพตัวตนของเราเหมือนที่เราเคารพตัวเองด้วย เพราะวันนี้นะคะจะไม่มีใครเห็นความฝันที่อยู่ในหัวของเราเท่ากับตัวเราที่ออกแบบชีวิตเอาไว้แล้ว และเราเป็นคนที่เห็นภาพนั้น คนที่สร้างมันต้องเป็นเราค่ะ number one คนที่สร้างต้องเป็นเราค่ะ number one ส่วนคน support คนที่รักเรา เขาไม่ทิ้งเราหรอกค่ะ แต่วันที่เขายังไม่ช่วยเราเริ่มสร้างอย่านอยอย่าเสียกำลังใจค่ะเพราะเขาไม่เห็นภาพในหัวของเรา แต่เชื่อ Jin นะคะ วันหนึ่งที่เขาเห็นร่องความสำเร็จของเราเป็นรูปเป็นร่าง เป็นทางแล้วอะค่ะเขาจะรู้ค่ะว่าเขาจะช่วยอะไรเราบ้าง เราเองก็จะรู้ค่ะว่าเราจะขอความช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง แต่แรกๆเราถ้าเราเอาอารมณ์นำแล้วเราเรียกร้องแบบว่าให้เขาเข้าใจให้เขาเห็นภาพเขาสนับสนุนทั้งที่ตัวเราก็ยังไม่สามารถที่จะเอาภาพในหัวเราออกมาให้คนข้างนอกได้เห็น เห็นอยู่คนเดียวรู้อยู่คนเดียวแล้วก็อยากให้คนอื่นทำได้ทำตามเรามันเป็นไปไม่ได้นะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้3ปัญหานี้ใครติดอยู่บ้าง ปลดล็อกไหมคะ ปลดล็อกไหมคะนะคะปลดล็อกไปด้วยกันนะคะลงมือทำค่ะวันนี้เริ่มที่การลงมือทำค่ะไม่มีเวลาจัดสรรเวลานะคะไม่เก่งอยากเก่งทางลัดพาตัวเองไปอยู่กับคนที่เก่งเรื่องนั้นคนที่สำเร็จเรื่องนั้นอ่านหนังสือเรื่องแบบนั้นฟังเรื่องแบบนั้นบ่อยๆที่เราอยากจะเป็นอยากจะสำเร็จนะหลายคนค่ะอยากเก่งออนไลน์อยากไลฟ์สดอยากทำคอนเทนต์แต่ยังไปเลือก ไม่เลือกที่จะพัฒนาตัวเองเรื่องพวกนี้ค่ะ ก็ยังฟัง mindset ไปเรื่อยๆ แล้วไม่ลงมือทำสิ่งเหล่านี้เป็นทักษะไม่ใช่บอกว่า mindset ไม่ดี mindset ดี มี mindset แล้วต้องลงมือทำค่ะนะคะเพราะจริงอยู่ความสำเร็จนะคะ 99% เนี่ยมาจากวิธีคิดที่ถูกต้อง และ 1% คือการลงมือทำแบบ 100% ที่ถูกต้องถ้าวิธีคิดถูก แต่เรามี mindset แล้วเราต้องเริ่มทักษะการ action และลงมือทำด้วยนะคะ และถ้าพูดไม่ได้พูดไม่เก่งแรกๆ พูดในสิ่งที่เราอยากพูด พูดในสิ่งที่เราถนัด พูดในสิ่งที่เรามีความสุข และสิ่งที่เราชอบไปก่อนค่ะ ให้เป็นนิสัยอย่างน้อยๆค่ะ 28 วันหรือเดือนหนึ่งเนี่ยเอาให้มันต่อเนื่องนะคะ Jin เองนะคะ ตอนนี้ก็ต้องกลับมาค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนก็มีวินัยตอนนี้ก็อ๋อนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าโทษ work from home นะคะ แต่มันก็ทำให้เราวินัยเราย่อหย่อนลงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคนสำเร็จเขาทำงานเหนืออารมณ์นะคะทำงานเหนืออารมณ์ ไม่ใช่ว่าอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนนี่คือไม่มีไม่ได้ ไม่เกิดขึ้นไม่ได้อะเป็นไปไม่ได้นะคะโอเคและข้อสุดท้าย คนรักคนใกล้ตัวไม่เห็นด้วย อยากทำนะแต่เขาไม่เห็นด้วย ไม่ใช่ประเด็นและเป็นปัญหาค่ะ เคารพการตัดสินใจตัวเองแล้วเข้ารับผิดชอบตัวเองแบบ 100% นะคะ โอเคนะคะ จากนั้นแล้ววันนี้นะคะปลดล็อกไปด้วยกันง่ายๆ 3 ข้อนี้ก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ ลองไปคิดไปทำตามนะคะ ได้เรื่องแบบไหนหรือยังติดตรงไหนนะคะ ก็ทักมาคุยกันนะคะสำหรับนะคะคลิปนี้คลิปนะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะทำให้ดูว่าถ้าเขินไลฟ์ถ้าว่ามีแค่คน2คนทำคลิปค่ะนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ แล้วยังไงมาเจอกันคลิปถัดไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ